สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญมีนา 64 นะครับ โจทย์ให้ z แทนเซตของจำนวนเต็ม ผลบวกของสมาชิกทั้งหมดในเซต x เป็นสมาชิกของ z โดยที่ absolute x ลบ1ส่วนด้วย x บวก3เท่ากับ1ลบ x ส่วนด้วย x บวก3เท่ากับเท่าใด ข้อนี้เขาถามหาผลบวกสมาชิกของเซตนะครับ แปลว่าเราจะต้องไปแก้สมการตัวนี้มา แล้วก็เอามาบวกกันนะครับ จากสมการที่เห็นอยู่เป็น absolute x ลบ1ส่วนด้วย x บวก3แล้วเท่ากับ1ลบ x ส่วนด้วย x บวก3สังเกตว่ามันมีความคล้ายกันมากเลยนะครับ แค่เหมือนกับว่าถ้าเราดึงลบออกมา มันจะกลายเป็นตัวเดียวกันทันที ดึงลบออกจากข้างบนนะครับ คราวนี้พี่แบงก์ก็เลยลองไปนึกถึงนิยามของ absolute สี่เหลี่ยมนะครับ ปกติตัวนี้มันจะเปิดออกมาเป็นสี่เหลี่ยมเลย เมื่อสี่เหลี่ยมนั้นมากกว่าเท่ากับ0แต่จะเปิดออกมาเป็นตัวติดลบเมื่อตัวสี่เหลี่ยมนั้นน้อยกว่าหรือเท่ากับ0พี่แบงค์เล็งเห็นว่าก้อนนี้มันเข้ากับทฤษฎีตัวนี้พอดีเลยครับ สังเกตไหมครับว่ามันออกมาได้เท่ากับตัวติดลบ เพราะฉะนั้นในข้อนี้พี่แบงค์ก็เลยบอกว่า ดังนั้นจึงรู้ว่าตัวภายใน absolute ตัวเนี้ย x ลบ1ส่วน x บวก3เนี่ยต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ0แน่ๆ มันเกิดจาก เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ลงเส้นจำนวนเลยนะครับ ตัวนี้มีหมายเหตุแค่ว่า x ไม่เท่ากับ x บวก3ไม่เท่ากับ0นะครับ x ก็เลยไม่เท่ากับลบ3ลงเส้นจำนวนเป็นลบ3กับ1บวกลบบวก แต่ว่า x ไม่เท่ากับลบ3แล้วตัวที่เราอยากได้เฉพาะจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มก็มีลบ2ลบ1 0แล้วก็1ถามหาผลบวกของคำตอบนะครับ ผลบวกของสมาชิกเซต ดังนั้นคำตอบของข้อนี้จึงกลายเป็นลบ2นะครับ ก็ข้อนี้พี่แบงค์เฉลยโดยใช้นิยามของการเปิด absolute เข้ามาเกี่ยวข้อง สังเกตว่าจริงๆตัวนี้พี่แบงค์เขียนเท่ากับมาด้วยนะครับ ถ้าตามหลักการแล้วเนี่ยโดยปกติเขาจะเขียนมากกว่าเท่ากับกับน้อยกว่า0แต่ในการเปิด absolute ของพี่แบงค์เนี่ย0มันอยู่กรณีไหนก็ได้ เลยใช้เท่ากับ0ไว้ทั้ง2กรณีนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับข้อนี้ โอเค ตอบข้อ3ครับ